ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุด นำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ <coughs> โอ้ยเสียงมาดีพี่น้อง เอาครับ สวัสดีไหมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โจ้นะครับ วันนี้ เราก็อยู่กันที่โรงซ่อมบริษัทบางนาแทรคเตอร์คือเขาพี่น้อง นะครับ วันนี้ เราอยู่กันนะครับกับภารกิจ ทำโอนะครับ เป็นคืนที่3แล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ วันนี้แบบ พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ วันนี้ ก็ถือว่าอัดแน่นกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cat 311นะครับ แล้วก็ SK 200นะครับ SK 200ไป N12 นะครับผม แล้วก็เจ้ามาร์คที นะครับมาร์คทีหลังจากที่เมื่อวาน นะครับมาร์คทีของเรานะครับ ได้ เปลี่ยนบักเอลนะครับหรือว่าเราเปลี่ยนเอลไปเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ นี่ก็ยกขึ้น นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกระบอกก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย บูมมาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ เรา <coughs> กำลังควานกันอยู่นะครับ อันนี้ บูท โคนเช็คเรียบร้อยนะครับ กลางบูมก็เช็ดเรียบร้อยพี่น้อง สลักนี่ก็เปลี่ยนในไม้นะครับทำเรียบร้อยนะครับปลายก็ควานเสร็จสับเรียบร้อย พร้อมที่จะยอขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับซีลกระบอก นะครับ นี่นะครับ ซีลกระบอกไม้เด้อนะครับ นี่เต็มก็เสริมเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้า SK 120 Mark ที่ นะครับ พื้นเก๋งก็ลงสีเรียบร้อยครับ ครับพื้นเก๋งนี่ลงเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เก็บเรียบร้อย สลักนะครับ เปลี่ยนแล้ว ครับสายเฮลิกครับพี่น้อง สายเฮลิกที่ว่ามันไอ้มาเส้นหนึ่งที่ว่ามัน ว่าที่มันไอ้บดีนะครับ เมื่อวานที่เราไลฟ์ไปแล้วนะครับ ที่ว่ามันไม่ดีก็ นี่ครับ อัดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็อัดแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับ ถังโซล่าประกอบเรียบร้อย หม้อน้ำ ครับหม้อน้ำนะครับ นี่เสร็จสับเรียบร้อย นี่ครับ ครับนี่ระบบ ต่างๆนะครับ ของเครื่องยนต์ก็กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ โอ้เสียงดังแน่เด้อครับ ใบพัดนะครับ นี่ ใบพัดก็เปลี่ยนให้นะครับกองแก้วมันมาดีกับเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง น้ำมันไฮดรอลิกเติมไปแล้ว อันนี้เติมเรียบร้อยครับ ปั๊ม ตัวเดิน นี่นะครับ นี่นะครับ เสริมเสร็จสับเรียบร้อย สปริงนะครับโอ้ยเนี่ยเห็นไหมพี่น้องนะครับสปริงยังใหม่ๆอยู่นะครับ เหลืองอ๋อยครับแล้วก็กำลังจะทำการเปลี่ยนซีลนะครับ ไอ้ไม่ใช่ดำปิดปื้อว่าจะเขาหัวขวดนะครับสปริงก็ยังใหม่ๆอยู่ครับยังดำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับสปริงไม่หักเด้อพี่น้อง นะครับสปริงไม่มีหักนะครับเดี๋ยวทีมช่างเขาจะเปลี่ยนซีล นะครับ ตัวนี้เป็นอาร์มพิเศษ นะครับอาร์มมาแล้วพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานเราอยู่กันที่ มุมมืดนะครับนี่ก็มาเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ครับเสริมให้นะครับเพื่อความแข็งแรง นะครับเป็น3เส้นนะครับนี่ผมได้พี่น้อง เก็บให้เต็มที่ครับบูทนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ บูทปีงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนตัวนี้ ยังดีอยู่ไม่หลวมก็ใช้ของเดิม นะครับ ส่วน SK 200นะครับเรากำลังทำช่วงล่างนะครับได้เฮ็ดช่วงล่างแล้วครับเราก็จะตรวจเช็คท่อนบนพี่น้องเอาเทียระยางไปเนาะครับเพราะว่า ช่วงนี้ทีมช่างเรา ขาดแคลนนะครับ อันนี้ก็ได้ทีมงาน พัฒนาตึกนะครับมาช่วย นะครับ สำหรับคันนี้ <coughs> นะครับและเราก็มาดูครับ สำหรับ SK 120 Mark 5 Super นะครับคันนี้ทีมงานอาจารย์น้อยนะครับหรือว่าทีมงานช่างน้อยของเรานะครับ เป็นทีมซ่อมบำรุงนะครับ นี่ กำลังตรวจเช็คครับระบบแต่โห แต่ดัง นะครับนี่ก็ประกอบอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เอก พงษ์มากๆเลยนะครับที่อุดหนุนบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราเป็นคันที่2แล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อเลี้ยงเสน่ห์มากๆเลยนะครับที่ เป็นกระบอกเสียงนะครับให้เด้อ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็น 312D นะครับเอาพี่เอาครับอันนี้อาจารย์เด่นเอายัง โอ้ นุ่นน้องไล่มาบ่ นุ่นน้องบอกไว้ว่าตีซี่เองโอ้ นะครับเพราะว่าวันนี้โอ้ลูกน้องมาว่างเพราะว่าที่ลูกน้อง พ่นสีกันอยู่นะครับทั้งสองคันนะครับ นี่นะครับก็อยู่อันนี้ดูระบบภายในนะครับ นี่นะครับเราก็เก็บอันนี้ติดฟิล์มนะครับผมแล้วก็เก็บรายละเอียดล้างนี่ครับแอร์อยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ แอร์นะครับอันนี้คือกล่องแอร์นะครับ นี่ นะครับตอนนี้เป็น 312D นะครับอันนี้จะเดินทางไป จังหวัด สุรินทร์นะครับนี่ นะครับ ก็จะเหลือเดี๋ยวเราโอ้โหครับพี่น้องน่าสงสารนะครับ พ่นเสร็จครับพี่น้องนะครับแต่ยัง ช่างติดสติกเกอร์คือ อาจารย์เด่นนะครับยังไม่ว่างนะครับเลยยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ ให้นะครับนี่โอ้ย ZX 120-3นะครับ นี่ครับยังเปลือยกายอยู่นะครับยังไม่มีสติกเกอร์เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปกวนทีมช่างสีกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็น311นะครับอันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้จะไปจังหวัดมหาสารคาม นะครับ นี่ครับห้องพ่นสีเนาะ นะครับเดี๋ยวจะ นี่ครับช่างเขากำลังพ่นสีกันอยู่นะครับทั้งสองห้องเลย นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าห้องไหนพ่นนะครับโอ้โทรศัพท์ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไป จอบเบิ่ง ทีมงาน ช่างสีกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากันข้างหลังพี่น้อง เข้าประตูรับครับ โอ้ก็เมื่อเถอะล่ะ นะครับเดี๋ยวจะพาแอบไปเบิ่งนะครับว่า ทีมงานช่างสีเขา เฮ็ดอิหยังกันครับ อันนี้คือเป็นระบบ อย่างนอเขาอื่นอย่างนอ สิ่งแวดล้อมครับคือว่าจะละอองสีนี่จะบ่สามารถออกมาภายนอกได้นะครับ นี่นะครับนี่คืออันนี้เป็นระบบ กรองของละอองสีครับพี่น้อง นะครับละอองสีจะบ่สามารถออกมาไอสู่ภายนอกได้นะครับ ก็จะไงง่องแต่อยู่ข้างในนะครับแต่จะมีอากาศสะอาดนะครับที่จะออกมาโอ้เนี่ยเห็นไหมน้องพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นกล่องเริ่มเลยครับอันนี้เป็น <coughs> การควบคุมจากบริษัทญี่ปุ่นเด้อครับเด้อ จ้าเอ โอ้คันนี้ โอ้เพิ่งกำลังพ่นครับโอ้ อันนี้พ่นช่วงล่างเสร็จแล้วนี่นา นะครับอันนี้120รุ่น6666พี่ว่าครับเดี๋ยวสร้างสีมันจะเห็น นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับ อึบ คันนี้เป็นแคท312D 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 สวัสดีครับสร้าง สวัสดีครับมีไผอยู่ป่ะครับ สวัสดีครับ เอาเหล่าขาวบ่สร้าง หน่อยทิ้งบ่ <laughs> ครับวันนี้เขาพ่นช่วงล่างกันนะครับวันนี้พ่นช่วงล่างเสร็จก็น่าจะ <coughs> นี่นะครับห้องพ่นสีของเรานะครับนี่เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับเวลาเขาพ่นเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีพัดลมดูดนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นพัดลมดูดเพื่อจะไปตกในกล่อง นะครับนี่เราก็จะมีพัดลมตัวบนนะครับนู่น ตัวเทิงกับมี่พี่น้อง ครับแล้วก็พอเราพ่นเสร็จนะครับก็จะเปิดสปอตไลท์โอ้ยเหม็นพี่น้อง ใครหรอกเดี๋ยวเมาครับนี่ครับนี่ใช้เครื่องพ่นครับเบิ้งหน่อย เห็นไหมครับ นี่ พ่นแล้วมันก็จะมีระบบฟองดูดออกมานะครับนี่ อ๋อเวลาพ่นแล้วมันต้องเดินหน้าไปอีกหน่อยนึงครับมันยังจะพ่นเบิด โอ้ครับโอ้ยบอกบ่หูได้นี่ แต่ว่าขั้นนี้ยางไปขั้นนี้ก็ต้องพ่นอีกเที่ยวนั่น ได้ไหมครับ เดินหน้าไปโอ้แมนครับเดินหน้าไปก็จะพ่นสวัสดีสร้างเอาเหล่าขาวบ่ เหล่าขาวอะไรที่หน้าถ้าว่าเหล่าขาวยังเมื่อไหร่เนาะ นะครับนี่นะครับทีมช่าง อ่ะนะครับ อันนี้ก็คือ ไอ การ พ่นนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะมีน้ำเลี้ยงตลอดนะครับพี่น้องครับเนี่ยอันนี้ห้องนี้ดูครับห้องมาเริ่มเลยครับ เห็นไหมครับ สูงเลยครับ สูงยันหลังคาเลยนะครับสำหรับระบบเครื่องกรอง นะครับเครื่องกรองอากาศนะครับนี่พี่น้องมีแต่ถังน้ำครับ นี่ก็ถังน้ำนี่ก็ถังน้ำถังน้ำ3แท่งครับพี่น้อง นะครับเพราะว่างานสร้างสีเนี่ยเขาจะใช้น้ำเปลืองมากครับโดยเฉพาะเวลา เขาพ่นสีนะครับมันต้องใช้เป็นระบบน้ำเลี้ยงกองนะครับ อันนั้นก็คือเป็นระบบของญี่ปุ่นเนาะครับเนาะญี่ปุ่นมันวางแผนมา เอาเฮ้ยปีใหม่นะครับไม่สงกรานต์เวลาคนเดียวว่าน่าสงสารนะครับ งานสร้างสีช่วงนี้ก็จะแน่นอย่างที่ผมได้บอกพี่น้องไปนะครับ นี่นะครับ โอ้ทำนี้เป็นจวดให้เนาะมาทำสิ่งย่อยๆ นะครับ นี่นะครับงานช่างสีเราก็จะแน่นๆกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ตกคนละคัน2คันไป นะครับเดี๋ยวตกแต่งเสร็จเรียบร้อยก็จะ ส่งไปให้ทีม ไอช่างพ่นสีกันต่อนะครับนี่คันนี้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็น 312D นะครับนี่ แล้วก็คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด ศรีสะเกษนะครับอำเภอราศีสไลนะครับนี่ นะครับเป็น SK 125นะครับผม นะครับโอ้ ลูกน้อง โอ้ย แล้วว่ามันใหญ่มากมันโขบออเดอร์แก่งมันหลาย ตอนตกเย็นก็แกล้งหมาครับแต่ตอนเช้านี่ก็โอ้โหกับคงกับข้าว นึกว่าจะมาฝากลูกน้องพี่น้องแม่เด้อครับเอาไม่เกี่ยหมา นะครับนี่ก็ วันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมาเยี่ยมชม นะครับโรงซ่อมของเรานะครับยามค่ำคืนเนาะนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับไม่มีเวลา ที่แรกว่าจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันตอน ประมาณสักบ่ายโมงหน่อยๆนะครับก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับเจอกันทีใดตอนค่ำนะครับวันนี้ก็ รออะไรนะครับเพราะว่า อะไรเบิกมาแล้วนะครับเขากำลังเอามานะครับจากหน้าร้านนะครับก็พอมีเวลาก็ ขอ พักเบรกสัก 2-3 นาที 2-3 นาทีได้ครับถ่ายวิดีโอมานี่ก็10 กว่านาทีแล้วนะครับให้พาพี่ๆน้องๆนะครับมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็เรามาดูการซ่อมบำรุงกันแบบใกล้ชิดนะครับว่าของเราซ่อมกันแบบไหนนะครับทุกระบบจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับกว่าหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขาย กันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการซ่อมบำรุงแบบนี้ นะครับ การตรวจเช็คให้ท่านแบบอุ่นใจหรือไม่นะครับ ก็จัดให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันแบบจ่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับก็ทีมงานพี่น้อยครับก็ตรวจเช็คเดี๋ยวก็จะตรวจ ใส่ คานหน้านะครับนี่ ไอ้เสริมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝั่งทาง นี้ก็จะเป็น CAT 312D นะครับก็จะ ขึ้นระบบแล้วนะครับก็อีกไม่นานส่วนฝั่งทางนี้ ก็จะเป็น <coughs> อะไรล่ะ ทีมงานช่วงล่างนะครับผม นี่ ครับนี่ก็ งานก็เต็มที่นะครับ นี่ นะครับนี่ก็กำลังเชื่อม แขนนะครับหรือว่าเราเรียกว่าชุดตรงเตงนะครับผมส่วนพี่แขก นะครับก็ กำลัง นะครับถอด โซ่ของ SK 200นะครับ YN 12นะครับผมนี่ นะครับคือลูกค้าเปลี่ยนใบเฉยๆ นะครับแค่เปลี่ยนใบนะครับแต่ไม่ได้ ตกลงว่าจะต้องทำอะไรช่วงล่างนะครับแต่พอเรารื้อใบมาแล้วนะครับนี่ นะครับมัน เลื้อยได้นะครับนี่นะครับมันเลื้อยได้เราก็ทำการกลับบูทให้ท่านเลยนะครับเรากลับบูทให้ใหม่แล้วก็ พอเรากลับบูทเสร็จนะครับ ตอนที่เราประกอบเราก็ต้องใส่จระบีข้างในนะครับนี่จระบีข้างในนะครับแล้วก็กลับเอาด้านที่ยังดีนะครับลงข้างล่างแล้วก็ใส่ชิม จะมีแผ่นซีลยางนะครับอัดเข้าไป นะครับแล้วก็ข้างในเราใส่จระบีอัดเข้าไปปุ๊บ จระบีก็จะอยู่ข้างในนะครับนี่ เดี๋ยวตอนที่ประกอบนะครับผมจะมารีวิวให้พี่น้องๆได้ดูกันครับว่าเวลาเราประกอบโซ่ แล้วเป็นแบบไหนนะครับขั้นตอนการประกอบโซ่ <coughs> ว่าเรา ใส่จระบีจริงไหมนะครับเราใส่ซีลจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่รีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคลิปหน้าตอนที่ อาจารย์แขกนะครับประกอบโซ่นะครับตอนนี้เป็น SK 200 YN 12ครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สัญญาครับจะมา อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้าน ทีมงานอีกบล็อกหนึ่งนะครับ หมื่นพี่น้อง นะครับนี่ ทางนี้ก็จะเป็นหมวดของมุ้งกีนะครับมีมุ้งกีส่วนคันนี้รถลูกค้านะครับมาเปลี่ยนซีลนะครับเราก็ทำให้ นะครับไปใกล้ไม่ได้ครับทางโน้นเขา หมอลำซิ่งยาวครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับมากๆเลยนะครับทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับแล้วก็ กราบขอบพระคุณไปยังนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ เป็นกระบอกเสียงนะครับแล้วก็ อธิบายนะครับแล้วก็ยืนยันแล้วก็ท่านที่ทั้งเคยสัมผัส ที่เคยใช้สินค้าของเรานะครับแล้วก็ทั้งท่านที่ได้เห็นมานะครับก็ต้องกราบ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกระบอกเสียงนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับหลายๆฝ่ายนะครับที่ ยืนยันนะครับอาจจะเอ่ยนาม ไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ที่ <coughs> ทำให้ บริษัทของเรานะครับได้มีงานทำนะครับได้มีลูกค้าใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือญาติของท่านเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็คนรู้จักนะครับได้มาอุดหนุน นะครับซื้อสินค้าของเราแล้วก็ทำให้พนักงานตัวน้อยๆอย่างพวกกับผมนะครับได้มีงานทำนะครับแล้วก็ เราจะขอสัญญานะครับว่าจะพัฒนา นะครับไปแบบเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ว่าผ่าตกบกพร่องเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันไหนที่พัฒนาดีแล้วก็จะพัฒนาต่อนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับทีมช่างของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ทุกคนนะครับ กล่าวคำว่าขอบคุณครับทุกๆท่านทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับที่ทำให้เรามี งานทำในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับคิดถึงเราครับและท่านจะไม่ผิดหวังบริการให้ท่าน แบบเต็มร้อยครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงก่อนขายแล้วก็งานบริการหลังการขายครับแล้วก็งาน ตรวจ สอบสภาพ ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆเอาง่ายๆครับเสร็จสรรพเรียบร้อยไปฮอดบ้าน ส่งถึงหน้าบ้านนะครับเติมน้ำมันโซล่าลุยงานได้เลยรับประกันสินค้า1เดือนเต็มนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัว ลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโจ้ต้องขอตัว ลาไปก่อนอย่าลืมครับคิดถึงรถขุดนำเข้าคิดถึงเราบริษัทบางนาแทรคเตอร์ 085 840 0788 082 919 3748 ครับและท่านจะไม่ผิดหวังวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ